ขอบคุณพี่กิตครับ ขอเจริญธรรมแล้วก็สวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องทาง สะพานชมัยมรุเชษฐ์แล้วก็ทางบ้านทุกท่านนะครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะฮะใน รายการกองทัพธรรม TALK นะ หัวข้อวันนี้ที่เราจะมาเสวนากันก็คือ อธิปไตยกับปากท้องนะครับอย่างที่พี่กิต บอกไปเมื่อสักครู่นี้นะเราทบทวนนิดหนึ่งว่าวันนี้เราไปที่ไปแถลงข่าวเนาะ กลุ่มรวมพลังแผ่นดินนะครับเราไปแถลงข่าวที่โรงแรมรัตนโกสินทร์นะครับเมื่อตอนช่วงประมาณ 11 โมงนะครับเช้าวันนี้นะฮะ ก็ หัวข้อที่เราไปแถลงข่าวกันเนี่ยหลักๆแล้วก็จะเป็นเรื่องของการ เรียกร้องนะครับให้ทาง คณะรัฐบาลเนี่ยยกเลิก MOU นะครับ นะหรือว่าเขาเรียกว่าอะไรล่ะข้อตกลง ความเข้าใจ <laughs> ซึ่งที่จะใช้เป็นกรอบในการพิจารณาเรื่องเขตแดนเนาะก็คือ MOU เรื่องMOU ปี 43 แล้วก็ปี 44 นะครับนะก็ทางอาจารย์ปานเทพเนี่ยท่านก็ไปยื่นหนังสือให้ทางคุณอนุทินละนะครับทางนายกเมื่อวานนะอาจารย์ปานเทพก็ยื่นว่าให้ยกเลิกนะครับภายใน 8 เดือนให้มีผลบังคับใช้ภายใน 8 เดือนแต่ทีนี้ทางเราเนี่ยก็อย่างที่ทางหมอวรงค์นะครับเดชกิจวิกรมท่านก็แถลงเมื่อเช้าว่าให้เราก็ยื่นยกเลิก MOU 43 44 เหมือนกันนะ แต่เราก็มาเน้นตัว 43 ก่อนเนาะที่เป็นการ สำรวจแล้วก็ปักปันเขตแดนทางบกนะครับที่มีปัญหาข้อพิพาทกันโดยเฉพาะทางหนองจานทางหนองยาแก้วแล้วก็อีกหลายๆจุดประมาณ 15-16 จุดนะครับก็ให้ทางรัฐบาลเนี่ยคณะรัฐมนตรีเนี่ยยกเลิกนะครับแล้วก็มีผลบังคับใช้ภายใน 3 เดือนนะ ก็ให้เป็นหน้าที่ตัดสินของคณะรัฐบาลไปเลยไม่ต้องมาทำประชามติของประชาชนอะไรก็ว่าไปนะเพราะว่าเล็งดูแล้วมันไม่เป็นประโยชน์กับประเทศไทยนะครับตัว MOU ปี 43 เนี่ยแล้วก็รวมถึง 44 ด้วยนะแต่ 44 เดี๋ยวเราก็ไว้อีกทีหนึ่งนะครับ 44 เนี่ยชัดเจนว่ากัมพูชาเนี่ยเขาขีดเส้นแบ่งทางทะเลเนี่ยไม่ได้อิงกฎหมายทะเลสากลเลยนะครับแล้วก็กินเข้ามาในพื้นที่อ่าวไทยเพื่อจะมีผลประโยชน์เรื่องทรัพยากรใต้อ่าวไทยอะไรก็ว่าไปนะครับแต่ตัว 43 เนี่ยมันมาลุกล้ำเข้ามาในเขตแดนซึ่งเป็นอธิปไตยของพี่น้องชาวไทยเนาะมันก็เลยเป็นเหตุว่าวันนี้เนี่ยเราจะมาพูด ความลึกซึ้งนะของอธิปไตย ในผืนแผ่นดินไทยเนี่ยแล้วก็ปากท้องของพี่น้องประชาชนนะว่ามันสัมพันธ์กันยังไงนะครับถ้าพี่น้องได้ย้อนกลับไปเมื่อ ประมาณอาทิตย์กว่าๆได้มั้งที่มีสสพรรคประชาชนท่านหนึ่งเนาะ ท่านก็ออกมาพูดว่า ในกรณีหนองจานนี่แหละบอกว่า การที่เราปิดด่านไปเนี่ย มันทำให้ประเทศไทยเนี่ยสูญเสียมูลค่าการส่งออกการค้าขายกับกัมพูชาเนี่ยประมาณ 1.4 แสนล้านบาทนะครับนะแล้วเขาก็บอกว่าเรานำเข้าสินค้าจากกัมพูชาเนี่ยมาแค่ประมาณ30,000 ล้าน 30,000 หรือ 300,000 ล้านนะไม่จำไม่ได้นะครับเดี๋ยวต้องขออภัยถ้าจำตัวเลขผิดแต่เขาอ้างว่าไอ้ตัวเลขการส่งออกของเราน่ะมันน่ะเราส่งออกไปให้กัมพูชาเนี่ยค่อนข้างมากนะแล้วไอ้ตัวเลขการส่งออกตรงนี้แหละมันคือเงินหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจของพี่น้องในบริเวณสระแก้วตลาดอรัญประเทศตรงนั้นนะครับเขาก็มองว่านั่นแหละมันกระทบถึงปากท้องของพี่น้องประชาชนที่อยู่ในจังหวัดนั้นนะเขาก็เลยเรียกร้องว่าอยากจะให้เปิดด่านโดยมองว่าปากท้องเนี่ยสำคัญกว่าแผ่นดิน <laughs> ซึ่งตรงนี้แหละมันก็เลยทำให้สสพรรคส้มท่านนี้นะก็โดนทัวร์ลงไปยกใหญ่เลยเหมือนกันนะครับบ้างก็บอกว่าถ้าไม่มีแผ่นดินแล้ว มึงจะไปปลูกอยู่ปลูกกินไปทำมาหากินตรงไหนใช่ไหมเขาก็นึกถึงว่าเราจะเป็นเหมือนโรฮิงญาเหรอที่ไม่มีแผ่นดินจะอยู่เราต้องระหกระเหเร่ร่อนลอยแพไปประเทศนู้นก็ผลักดันมาประเทศนี้ก็ผลักดันไปอะไรเงี้ยคือมองว่าถ้าเราปล่อยให้ชาวกัมพูชาเนี่ยพี่น้องชาวเขมรเนี่ยลุกล้ำเขตแดนเข้ามาเราเข้ามาได้ขนาดนี้เนี่ยแล้วในอนาคตเนี่ยมันจะมีตัวการันตีไหมว่าเขาจะไม่รุกล้ำเพิ่มแล้วเขาก็จะครอบครองผืนแผ่นดินไทยไปนะครับ ก็มันก็เลยเป็นกระแสที่บอกว่าตกลงแล้วแผ่นดินกับปากท้องซึ่งคำว่าปากท้องของสส พรรคส้มเนี่ยเขาก็มองว่าปากท้องก็คือเม็ดเงินการค้าขายตรงด่านชายแดนตรงนั้นนะครับเขาก็มองว่าไอ้ปากท้องหรือเม็ดเงินเศรษฐกิจตรงนี้แหละแสนกว่าล้านเนี่ยมันสำคัญกว่าแผ่นดินนะ <laughs> ในขณะที่พี่น้องที่รักชาติรักแผ่นดินเนาะโดยรวมเฉพาะรวมถึงพี่ๆทหารนะครับแล้วก็ประชาชนส่วนใหญ่เนี่ยมองว่าแผ่นดินนะมันสำคัญกว่าไอ้มูลค่าทางเศรษฐกิจตรงนั้นนะครับอยากให้เอาผืนแผ่นดินกลับมาก่อนแล้วก็มีช่องทีวีหลายช่องเนี่ยอย่างอมรินทร์อย่าง PPTV ไปสัมภาษณ์ชาวบ้านบริเวณ หนองจานตรงนั้นนะเขาก็บอกว่าเขาอยากได้ไอ้ที่ทำนาเนี่ยกลับคืนมาที่ถูกชาวกัมพูชา ตอนเขมรแตกเขาเข้ามาลี้ภัยอพยพแล้วก็ยึดเป็นที่ทำกินของตัวเองไปแล้วไม่ยอมย้ายออกนะครับที่แรกก็ทางสหประชาชาติก็ว่าให้เหมือนเป็นมาพักพิงชั่วคราวแต่กลายเป็นว่ามันชั่วคราวเนี่ยมัน ล่วงเลยมาละ30 ปีแล้วแล้วเขาก็ไม่ย้ายออกก็กลายเป็นว่าเขายึดผืนแผ่นดินทำกินของคนไทยพี่น้องชาวไทยที่อยู่บริเวณนั้นไปชาวบ้านเขาก็บอกว่าเขาไม่แคร์เลยนะไอ้ตัวเลขการส่งออกการค้าขายกับไทยกับกัมพูชาเนี่ยเขาอยากได้แผ่นดินกลับคืนมานะหัวข้อวันนี้เนี่ยก็เลยจะมาชวนทั้งพี่เอมแล้วก็พี่ยุ้ยนะครับรวมถึงผมก็จะช่วย แสดงทัศนะเนาะเรื่องว่าตกลงแล้วเนี่ย อธิปไตยในผืนแผ่นดินเนี่ยกับ ตัวเลขทางเศรษฐกิจหรือที่พรรคส้มเขาเข้าใจว่านั่นมันคือปากท้องเนี่ยอะไรมันสำคัญกว่ากันนะครับเราต้องเอาแผ่นดินคืนมาก่อนแล้วค่อยทำการค้าขายหรือว่าค้าขายไปก่อนแล้วก็ค่อยมาเจรจาเรื่องแผ่นดิน อันนี้ก็เดี๋ยวขอเริ่มต้นไปทางพี่เอมออนก่อนเลยนะครับ ทางขวาสุดครับ
ค่ะขอบคุณค่ะน้องเชคะ เนาะเมื่อสักครู่นี้ที่น้องเชบอกว่า ในเรื่องของโรฮิงญาเห็นไหมคะถ้าเกิดใครได้ข่าวเนาะเขาบอกว่าเขาไม่มีแผ่นดินจะอยู่นะเขาอยู่บนเรือเขาอยากจะเข้ามาเหยียบอธิปไตยไทยของไทยเนี่ยเรายังถูกเรายังต้องขับเขาออกไปเลยนะเพราะว่าอันนั้นหมายความว่าการแสดงอธิปไตยแต่ถ้าเกิดว่าเห็นไหมคะคืออันนี้คือเขาไม่มีแผ่นดินถามหน่อยเหอะว่าเขาจะไปเพาะปลูกยังไงบนเรือน่ะใช่ไหมถ้าไม่มีแผ่นดินที่ตรงนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าความสำคัญเนี่ยมันมีความสำคัญตามลำดับนะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไม่มีแผ่นดิน นั่นหมายความว่าเราไม่มีที่ปลูกอยู่ปลูกกินถูกไหม
ครับ
ในขณะเดียวกันเนี่ยแล้วเราจะไปทำการค้าอย่างไรใช่ไหมฮะอันนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าถ้าเอาน้ำหนักทั้งสองอย่าง แน่นอน ก็เรียกว่าในเรื่องของแผ่นดินเนี่ยต้องสำคัญกว่าอยู่แล้วถ้าไม่มีจุดนี้เนี่ยจะไปปลูกอยู่ปลูกกินยังไงแล้วพอจะสังเกตเห็นชาวบ้านเนี่ยเขาไม่ได้สนใจเลยนะเรื่องของเศรษฐกิจอ่ะเขารู้แค่ว่าฉันกำลังถูกเบียดบังนะคะจังหวัดสระแก้วนะคะบอกว่ากลายเป็นว่าคนที่เข้ามาในจังหวัดสระแก้วเนี่ยเป็นเขมรซะส่วนใหญ่ด้วยนะ
ครับ
เจ้าของที่เขาขายของอยู่ตรงบริเวณไทยกัมพูชาตรงชายแดนเนี่ยเป็นเขมรซะส่วนใหญ่ไม่ใช่คนไทยนะ
อ่า แม้กระทั่งไอ้เม็ดเงินทางเศรษฐกิจที่อ้างว่าไอ้แสน
ใช
1.4 แสนล้าน่เนี่ยมันหมุนเงินกับชาวไทยจริงๆหรือเปล่าก็ยังไม่แน่ใจนะ
ใช่เพราะว่าเห็นไหมคะว่าชาวบ้านเนี่ยบอกว่าให้รีบไปเอาแผ่นดินคืนมานะแต่ว่านักการเมืองบอกว่าต้องปากท้องสำคัญกว่า
อืม อ่า
ก็เลยบอกว่าเอ๊ะเริ่มจะมีความสงสัยว่าคำว่าปากท้องตรงนี้เป็นปากท้องของนักการเมือง
ปากท้องของใคร
หรือนักลงทุนหรือเปล่าเพราะว่าก่อนหน้านี้นะคะเราจะเห็นว่าเกษตรกรเนี่ยเขาเรียกว่ากสิกรรมของเราเนี่ยในประเทศราคาตกต่ำทุกอย่าง
ครับ
นะไม่ว่าจะเป็นมันสำปะหลังหรือว่าอะไรก็ตามเขาเรียกว่า ตกต่ำแบบน่ากลัวแต่พอหลังจากปิดด่านนี่ไม่แน่นะพอปิดด่านไปแล้วเนี่ย
อืม
ทางเขมรมีภาพเห็นไหมคะว่าเขาต้องเทสินค้าเกษตรกรรมของเขาทิ้ง
อ่า มันสำปะหลังเอ่ย
มันสำปะหลังทั้ง
ผักผลไม้เอ่ย
ใช่ทั้งที่ของเราเองปลูกอยู่ปลูกกินเยอะแยะไปหมดทำไมเราต้องเอานำเข้าจากกัมพูชาเข้าประเทศไทยด้วย
ครับ
แล้วคนที่นำเข้าคือใครล่ะคะ นายทุนถูกไหมเพราะว่าเขาสามารถที่จะกดราคาแล้วก็ทำให้ราคาตกในประเทศไทยตกต่ำเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เสียหายที่สุดก็คือจริงๆแล้วก็คือนักลงทุนแต่ถ้าเกิดว่ามีการปิดด่านคิดดูนะคะว่าสินค้าในเรื่องของมันสำปะหลังหรือว่าอะไรก็ตามเนี่ยเขาก็ยังต้องใช้ไง
ใครได้ประโยชน์ ครับ
แทนที่เขาจะต้องไปใช้ที่ของเขมรเขาก็ต้องกลับมาใช้ของคนไทยซึ่งตรงนี้นี่แหละจะทำให้เศรษฐกิจในประเทศในเรื่องของกสิกรรมเนี่ยดีขึ้นนะคะในมุมมองตรงนี้นะคะ
สำหรับพี่ยุ้ยมองยังไงครับอย่างผมก็
คุณยุ้ยล่ะคะ
ทางสสท่านนี้เนาะที่พูดเรื่องว่าปากท้องมันสำคัญกว่าแผ่นดินเนี่ยเขาก็มองว่าไอ้ 1.4 แสนล้านนั่นแหละมันคือที่พี่น้องประชาชนในบริเวณแถบนั้นนะได้เอามาจับจ่ายใช้สอยซื้อของกินของใช้อะไรเงี้ย เขาก็เลยบอกว่าอยากให้พิจารณาตรงเนี้ยมากมาก่อนแผ่นดินเนี่ยค่อยเจรจากันเป็นเรื่องของการทหารของทางการเมืองอย่างพี่ยุ้ยมองยังไงครับ
ถ้ามองอย่างนี้นะ
เห็นเงินสำคัญกว่า
หมายถึงว่าแสดงว่าเราสูญเสียรายได้ใช่ไหมจากการปิดด่าน
ใช่เขามองว่าเนี่ยมันคือสูญเสียรายได้แล้วรายได้มันกระทบต่อสภาพคล่องการกินการใช้ของพี่น้อง
ก็คือจะ
ในบริเวณนั้น
บอกว่าพ่อค้าแม่ค้าในบริเวณชายแดนถ้าจะบอกว่าชายแดนไทยก็จะมีทั้งพ่อค้าแม่ค้าของทั้งไทยและกัมพูชาทั้งสองฝั่ง
ทั้งสองฝั่งครับ แล้วก็แรงงานของทางกัมพูชาของไทยก็มา
ก็แลกเปลี่ยนกัน
ครับ
ทีนี้บอกว่าพอปิดด่านเนี่ยเราสูญเสียรายได้ แต่อันนี้มันคือสะท้อนถึงความมั่นคงทางเศรษฐกิจทางอธิปไตยของเราเพราะว่าเราต้องปิดด่านเพราะว่าอะไรถ้าเขาให้ความมั่นคง คงไม่เกิดเหตุการณ์ที่แบบว่ามาทำร้ายประชาชนใช่ไหม
อืม
ตรงนี้เพราะว่าทำไมเราต้องไปปิดด่านแล้วประชาชนที่อยู่ในบริเวณพื้นที่ท่านต้องการความปลอดภัยความมั่นคงนั้นการปิดด่านเนี่ยไม่ใช่ตัวกระทบอย่างที่เมื่อกี้เอ็มออนบอกว่ามันกระทบเศรษฐกิจใครกันแน่นะคะเพราะมัน
มันกระทบปากท้องใครกันแน่
เพราะเหตุการณ์อย่างถ้าบอกว่าพ่อค้าแม่ค้าในคนไทยนะถ้าเอาคนไทยฝั่งประเทศไทยท่านก็บอกว่าท่านยินดีที่จะเสียสละให้ปิดด่านใช่ไหมคะเพราะว่าอันนี้คืออธิปไตยอย่างที่บอกถ้าเรามีแผ่นดินของเราเราจะทำอะไรก็ได้ในแผ่นดินเราเรามีความเป็นอิสระแต่ถ้าเราสูญเสียเอาเงินตอนนี้เอาเงินมาโอเคช่วงนี้สำคัญได้เงินมาแต่เราจะถูกขับไล่ออกไปแล้วก็ถูกเขาลุกล้ำอธิปไตยแล้วก็ให้เขายึดแผ่นดินไปโดยที่ไม่ใช่เป็นแผ่นดินของเขาแล้วเขาก็จะยืนยัน
อ่า ใช่
MOU 43 ใช่ไหม
อ้างสิทธิ์ไปเรื่อยฟ้องศาลโลกเจรจาฟ้องเจรจา
ค่ะ ใช่เพราะว่าเท่าที่ดูนะคะทีนี้เห็นบอกว่าทางฝ่ายรัฐบาลนี่หรือฝ่ายการค้าอะไรเนี่ยมีเรียกประชาชนไทย ที่อยู่ในฝั่งเขมรนะคะ
ครับ
มาพูดคุยกันเรื่องการค้าอะไรอย่างเงี้ยเท่าที่ฟังดูเขาก็บอกว่าเกี่ยวกับทางรู้สึกทางอะไรเนี่ยรัฐมนตรีอะไรเนี่ยบอกว่าก็หรือหน่วยงานที่เกี่ยวกับการค้าเขาก็บอกว่าประชาชนไทยไม่มีใครพูดถึงเรื่องเศรษฐกิจเลยเขายินดีที่จะให้
อืม ปิดไปเลย
ปิดด่าน
ถาวรเลยบางคนนะ
ใช่เขายินดี
ไม่ใช่บางคนนะหลายคนเนี่ยบอกว่าปิดถาวรไปเลยก็ได้
ค่ะ ใช่ฉะนั้นเขาไม่ได้ห่วงเรื่องปากท้องนะเขาห่วงเรื่องอธิปไตยของแผ่นดินมากกว่า
ครับ อืม
นะคะเพราะถ้าเราไม่มีแผ่นดินมันก็เดือดร้อนอย่างที่บอกว่าเราไปทำนาไป ก็เก็บเกี่ยวไปได้ประชาชนมีความ
ครับ
อะไรอ่ะบอกว่าไม่สามารถมั่นคงในความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของเราอ่ะ
ใช่ เขาเรียกว่าเกิดความหวาดระแวงใช่ไหม
ไม่แน่นอนนะมันไม่แน่ไม่นอน
ใช่ไหมฮะเพราะว่าอยู่ริมชายแดนเนี่ยกลายเป็นว่าคือถ้าเป็นสถานการณ์ปกติเนี่ยคือก็มันมีการผ่อนปลนแต่กลายเป็นว่าในขณะที่พอเราไปดูจริงๆแล้วเนี่ยมันก็ยังมีการลุกล้ำเข้ามาแล้วลุกล้ำเข้ามามากขึ้นเรื่อยๆเห็นไหมฮะถึงขนาดที่ว่าเป็นเจ้าของร้านค้าต่างๆตรงริมชายแดนฝั่งของเรานะไม่ใช่ฝั่งเขมรนะกลายเป็นว่าเถ้าแก่ทั้งหลายแหล่เนี่ยกลายเป็นฝั่งเขมรทั้งหมดแต่พอปิดร้านไปปุ๊บเนี่ยปิดชายแดนไปปุ๊บเห็นไหมฮะร้านค้านี่เงียบกันหมดเลยนี่แสดงว่าการเปิดด่านเนี่ยผลกระทบจริงๆแล้วเป็นผลกระทบที่จากทางฝั่งกัมพูชามากกว่า
ครับ ใช่ อ่าอ่า อืม ครับ อืม ครับ
ซึ่งเขามาทำมาหากินบนแผ่นดินไทย
แผ่นดินไทย
นะอันนี้ก็ส่วนหนึ่งนะในส่วนของเรื่องของการที่ทำให้เกิดอันนี้แหละค่ะถ้าเกิดว่าเรามีความมั่นคงทางด้านแผ่นดินเนาะอธิปไตยตรงนี้เราก็จะมีความมั่นคงทางด้านเศรษฐกิจไปด้วย
จริงอาจจะพูดบอกว่าถ้าบอกว่าพอเราปิดด่านสินค้าเกษตรของเขมรเนี่ยถูกกองเน่าเสียหายแล้วก็ทะลักเข้ามาจริงๆแล้วมันเป็นอะไรถ้าเปิดด่านเนี่ยความที่เขมรมากกว่าเนาะเขาจะได้สินค้าจากแผ่นดินไทยไปใช้พวกเครื่องบริโภคทั้งหลายนะก็ไหลจากประเทศไทยเข้าไปพอปิดด่านเนี่ยเป็นยังไงล่ะอะไรหลายๆอย่างของใช้เนี่ยเขาก็ไม่มีของดีคุณภาพดีราคาถูกก็ไม่มีใช่ไหมแถมอาหารเกษตรสินค้าเกษตรเขาก็ขายไม่ได้แต่จริงๆประเทศไทยเราจะบอกว่าไม่เดือดร้อนประชาชนของเรามีสินค้ากสิกรรมมีความมั่นคงตรงนี้ค่ะฉะนั้นถึงบอกว่าปิดด่านถาวร10
ครับใช่ ใช่ใช่
ปีเราก็ไม่มีผลกระทบนะก็เอา
แสดงว่าเราไม่จำเป็นต้องค้าขายกับ ทางฝั่งกัมพูชาก็ได้เราก็อยู่ได้นะ
กัมพูชาใช่
ในขณะที่ว่าเห็นไหมว่าตัวเลขการที่เราส่งออกไปที่ประเทศเขาตั้ง 1.4 แสนล้านแต่เรานำเข้าสินค้าจากเขามาแค่หลัก3 แสนล้านหรือ30,000 ล้านเนี่ยผมจำตัวเลขไม่ได้ต้องขออภัยนะแต่มันต่างกันเยอะเลยนะแสดงว่าเขาน่ะต้องการสินค้าจากฝั่งเราน่ะมากนะแต่เราก็จะไป เห็นแก่เงินน่ะมันเรียกว่าอะไรนะอยากจะทำการค้าเห็นแก่เงินแล้วคิดดูว่าเขาเอาเงินเราไปเอ้ยเขาเอาสินค้าเราไปใช่ไหมเขาก็ไปสั่งสมกองกำลังไพร่พลของเขาเอาไปเลี้ยงทหารเขาแล้วสุดท้ายก็มายิง BM21 ใส่ลูกหลานของเราใส่พลเรือนของเราเราจะเอาอย่างนั้นไหมนะพี่ยุ้ยมองยังไงตรงนี้เสริมเพิ่มเติมได้
อันนี้แบบไม่ ทำไมอ่ะในเมื่อเขาไม่เคยเห็นเราเป็นมิตรต้องบอกอย่างนี้เนาะเราให้ความช่วยเหลือจากที่เขามาอยู่ในแผ่นดินไทยต้องบอกว่า30 กว่าปีที่แล้วใช่ไหมคะเขาไม่มีแผ่นดินอยู่เราก็ให้อยู่แต่วันนี้ไม่ยอมออกไปแล้วเวลาเกิดเหตุการณ์มันเหมือนน่าจะอยู่เพื่อนบ้านกันน่าจะมีการเจริญสัมพันธไมตรีที่ดีใช่ไหมเวลาเกิดอะไรกันก็ควรที่จะพูดคุยกันได้แต่ที่ผ่านมาเนี่ยมันพูดคุยกันไม่ได้พูดคุยกันไม่รู้เรื่องเขาก็จะยึด แผ่นดินเราอยู่นั่นแหละฉะนั้นถ้าเขามีความซื่อสัตย์ตรงไปตรงมาเนี่ยมันไม่น่าจะมีปัญหาที่เขาจะมายิงใส่ไฟพลเรือนแสดงว่ามันมีผลประโยชน์ซับซ้อนแล้วมันน่าจะโยงไปถึงผู้นำของประเทศเขาไหมคะผู้นำที่ไม่มี การเห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวมนะเป็นการทำเพื่อประโยชน์ส่วนตนเนี่ยฉะนั้นผู้นำของเขาเขาก็ให้ข้อมูลอันเป็นเท็จกับประชาชนของเขาไม่เคยเลี้ยงดูประชาชนและประชาชนก็เดือดร้อนและประชาชนทำยังไงตัวเองก็ต้องอยู่รอดเมื่ออยู่รอดก็ทำตามที่ผู้นำสั่งแล้วถ้าเขาต้องการ ยังไงเจริญสัมพันธไมตรีที่ดีกับเราคงไม่มาอยู่ดีมายิงใส่ฝ่ายพลเรือนของเราแล้วทั้งในเขตโรงพยาบาลโรงเรียนวัดใช่ไหมคะฉะนั้นในเมื่อเขาลุกล้ำอธิปไตยนี่แสดงว่าเขาไม่ได้ ต้องการมาผูกมิตรดีแล้วเราจะยอมเปิดด่านเพื่อที่จะอย่างที่บอกว่าไปเสริมกำลังความเข้มแข็งของเราแสดงว่ากลายเป็นว่าเราก็จะอ่อนแอแล้วก็ยอมชักศึกเข้าบ้านใช่ไหมตรงนี้อะค่ะนั้นเราไม่ควรที่จะไปยินยอมตรงนี้ฉะนั้นการปิดด่านนี่แหละเป็นการเพิ่มความมั่นคงทั้งทางเศรษฐกิจแล้วก็ทั้งความปลอดภัยทั้งชีวิตทุกอย่างนะตัวนี้น่าจะเป็นตัวใช่ตามลำดับมากกว่านะคะ
ชีวิตและทรัพย์สิน ครับ มันก็จะเห็นว่าการเจรจาการค้าระหว่างประเทศเนี่ยมันก็คือมันควรจะเป็นเพื่อนบ้านที่ดีต่อกันนะแล้วดูตอนนี้ว่ามีใครบอกไหมว่ากัมพูชาเนี่ยคือเพื่อนบ้านที่ดีกับเรานะตอนนี้มันชัดนะว่าเขาทั้งยิง ปืนมาใส่ในที่พลเรือนไปโดนโรงพยาบาลไปโดนเซเว่นมีเด็กตาย มีคนตายนะครับแล้วก็มีหัวไอ้ BM 21เนี่ยที่มันไม่ระเบิดเนี่ยประมาณ400กว่าลูกได้นะแต่บางข่าวเท่าที่ผมดูตอนแรกๆเนี่ยมันประมาณ800ลูกเลยนะเราคิดดูว่าถ้ามันระเบิดทุกหัวแล้วมันลงพื้นที่พลเรือนทุกอันน่ะเราจะยังบอกว่าเขาเป็นเพื่อนบ้านที่ดีกับเราอยู่ไหมนะเรายังจะทำการค้าแลกเปลี่ยนสินค้ากับเขาอยู่ไหมสินค้าที่เขานำเข้าจากเราไปก็เป็นสินค้าอุปโภคบริโภคเป็นหลักเนาะสุดท้ายแล้วมันก็นึกถึง นิทานเรื่องชาวนากับงูเห่านะพี่เอมที่ว่าชาวนาเนี่ยก็สงสารงูเห่ามันหนาวเนาะก็เอามาเลี้ยงเอาไว้เอามาห่มผ้าเอามานอนกอดสุดท้ายพองูเห่ามันแข็งแรงขึ้นมันได้รับความอบอุ่นมันก็ฉกชาวนาตายคือคนกัมพูชาเนี่ยจะมีลักษณะแบบนั้นหรือเปล่าคือคนไทยเนี่ยช่วยอุ้มชูไว้ตั้งแต่ตอนเขมรแดงแตกเนี่ยช่วยมาให้ข้าวให้น้ำให้ที่นาเอาจะไล่ไปก็ไล่แบบดีๆเอาไม่ไปใช่ไหมเอาก็ให้อยู่ทำกินไปมาจน10ปี20ปี30ปีสุดท้ายแล้ว รัฐบาลตัวเองชั่วยิงปืนเข้ามาใส่พื้นที่พลเรือนพื้นที่ การเพาะอยู่ปลูกอยู่ปลูกกินของคนไทย ประชาชนก็ไม่ประณามรัฐบาลตัวเองก็ แห่เห็นด้วยกับรัฐบาลตัวเองไปก็กลายเป็นว่าเฮ้ยมันไม่ใช่ชั่วแค่รัฐบาลแล้วนี่เนี่ยประชาชนก็ไม่ออกมาค้านเลยก็ คล้อยไปตามผู้นำชั่วของตัวเองเงี้ยมันก็เหมือนกับเลี้ยงไว้มันเสียข้าวสุกหรือเปล่าตรงนี้แหละที่เป็นจุดที่ เราควรจะพิจารณาให้มากว่าถ้าทางพี่น้องเขมรพี่น้องกัมพูชาเนี่ยเขายังไม่ปรับปรุงพฤติกรรมหรือว่าทำเงื่อนไขการตกลงเงื่อนไขที่มันดีกว่านี้เนี่ยหรือประพฤติตัวให้มันดีกว่านี้เนี่ยเราอย่าเพิ่งไปเป็นเพื่อนบ้านที่ดีกันดีกว่าเราปิดประตูก่อนเราคบกันแบบว่าเป็นเพื่อนมนุษย์ห่างๆกันดีกว่าเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าจะต้องไปโกรธเกลียดชิงชังเนาะแต่คำว่าเป็นเพื่อนเนี่ยมันก็มีระดับที่มันจะชิดสนิทชิดเชื้อกันเข้ามานะครับทีนี้ก็ผมอยากจะย้อนกลับมาถึงว่า พี่เอมบอกว่าแผ่นดินเนี่ยมันต้องสำคัญมาอันดับแรกเลยเพราะว่าเรามีแผ่นดินเนี่ยเราจะกำหนดได้ว่าเราจะปลูกอยู่ปลูกกินนะครับจะทำอยู่ทำกินจะสร้างที่อยู่อาศัยจะสร้างความมั่นคงให้กับชีวิตอย่างไรเนาะแล้วก็ไอ้มิติหนึ่งที่ว่าต่อให้เรามีเงินนะแล้วเราไปซื้อสินค้า มาบริโภคจากประเทศเพื่อนบ้านเนี่ย แต่เรากำหนดไม่ได้นะว่าเขาจะใส่สารเคมีมากใส่สารเคมีน้อยจะปลูกข้าวพันธุ์ไหนจะปลูกข้าวดีมีคุณภาพหรือเปล่าหรือจะเอาของไม่มีคุณภาพมาขายให้เราแต่ด้วยที่ว่าเราไม่ได้ปลูกเองถ้าเราไม่มีแผ่นดินเราก็ไม่ได้ปลูกเองใช่ไหมเราก็ต้องซื้อจากเขาอย่างเงี้ยมันก็เลยกลายเป็นว่าเราไม่มีอธิปไตยในการกำหนดว่าเราจะทำอะไรจะปลูกอะไรจะกินอะไรจะทำไร้สารพิษไม่ไร้สารพิษนะครับ นี่ก็ คิดว่าพี่น้องน่าจะเห็นตรงกันว่าอาหารเนี่ยมันสำคัญกว่า มัน แผ่นดินเนี่ยมันต้องมาก่อนเพื่อที่เราจะใช้ผืนแผ่นดินนั้นในการผลิตอาหารเนาะทีนี้ก็ถ้าผมจะเข้ามาถึงเรื่องความสำคัญของตัวอาหารเลยอะพี่เอ็มซึ่งมันจะเข้ากับ เทศกาลในตอนนี้ก็คือเทศกาลที่เราเริ่มจะมาสนใจเรื่องการถือศีลกินเจนะตอนนี้นะครับก็ขอเข้าเรื่องมาเป็นกองทัพธรรมนิดๆนะครับอาศัยโอกาสว่าช่วงนี้กำลังถือศีลกินเจเนาะคือคนส่วนใหญ่เนี่ยคนไทยเนี่ยมีรากฐานของความเป็นพุทธศาสนานะครับเรารู้ว่าสัตว์ทุกชนิดเนี่ยมันมีชีวิตมีเลือดเนื้อมีความรักลูกรักผัวรักตัวกลัวตายรักครอบรักครัวเหมือนกันอย่างเงี้ยแล้วโอกาสนึงนะครับที่เราจะได้มาไม่ฆ่าสัตว์แล้วก็มากินอาหารที่มันไม่มีเนื้อสัตว์เนี่ยมันก็จะมาสัมพันธ์กับเรื่องว่าอาหารเนี่ยการกินอาหารเนี่ย มันมีความสำคัญกับ ชีวิตในมิติไหนบ้างนะในตามทัศนะของพี่เอมอนะครับอยากจะให้เชื่อมโยงแล้วก็ประสบการณ์ของพี่เอมเนี่ยได้เรียนรู้อะไรจากการกินอาหารกับความสำคัญกับชีวิตในมิติต่างๆนะครับ
ค่ะก็เมื่อสักครู่ที่น้องเชพูดว่าถ้าเห็นไหมคะถ้าเราไม่มีแผ่นดิน เรากำหนดอะไรไม่ได้เลยนะเราเป็นคนที่ไม่มีอธิปไตยเลยเนาะไม่มีอำนาจในการที่เราจะเลือกสรรเองได้เขาส่งอะไรมาให้เรากินเราก็ต้องกินอย่างนั้นใช่ไหมเพราะเราต้องไปซื้อไงเราต้องไปซื้อกินแต่ถ้าเรามีแผ่นดินเนี่ยเราจะทำอะไรในส่วนที่เราจะทำเราอยากจะกินเรารักสุขภาพเราเราก็ต้องปลูกของที่มันมีสุขภาพหรือแม้กระทั่งพี่น้องประชาชนบางคนเนี่ยคือเขา
ใช่
ถูกโฆษณาหลอกหลอมนะว่าหลอกอะว่าจะต้องใส่แบบนี้เข้าไปเคมีแบบนี้เข้าไป แล้วก็คือจริงๆก็คือโดนความโลภมันหลอกกันแหละ
ครับ
ใช่ไหมแต่ถ้าเกิดว่าเรามีพื้นที่ของเราเองเนาะ
อืม
และเราสามารถที่จะปลูกอยู่ปลูกกินเองได้เนี่ยสิ่งหนึ่งที่เราจะได้ก็คือเรื่องของสุขภาพแน่ๆนะคะ
เรากำหนดคุณภาพกำหนดมาตรฐาน
กำหนดเขาเรียกว่ามีอธิปไตย
มีอธิปไตยในการกำหนดทิศทางของชีวิตตัวเอง่
ใช ไม่ใช่ว่าเราต้องขึ้นอยู่กับเขมรหรือไม่ต้องขึ้นอยู่กับตลาดหรือว่าขึ้นอยู่กับอะไรแต่เรามีอธิปไตยในตัวเองเลยนะคืออธิปไตยคือความมั่นคงที่มีอำนาจในการเลือกเฟ้นสุขภาพด้วยอาหารของเราใช่ไหมฮะก็คือหนึ่งเราต้องรู้แล้วอย่างแรกคือเราต้องมีมิตรดีต้องมีเครือข่ายที่เป็นมิตรดีนะต่อให้เราไม่สามารถจะปลูกเองได้
ครับ ครับ
แต่ถ้าเรามีมิตรดีเราก็ยังได้กินอาหารสุขภาพนะ
อืม มันก็ย้อนมาตรงไอ้นี้นะที่ว่าถ้าเราจะทำค้าขายกับประเทศเพื่อนบ้านเนี่ย
ใช่ไหม อ่าฮะ
เพื่อนบ้านคนนั้นมันก็ควรจะเป็นเพื่อนบ้านที่ดีด้วยใช่ไหมเราถึงจะไปทำการค้าด้วย
ถู กต้องถ้าคิดดูสิฮะว่าถ้าเราไปเจอเพื่อนบ้านเร็วเนี่ยเราเลี้ยงเขาอย่างดีเสร็จปุ๊บเขาก็เอาระเบิดมาแลกกับเราอย่างเงี้ยเราก็ไม่เอาแต่ถ้าเรามีมิตรดีใช่ไหมฮะอย่างเช่นเรากำลังจะมีเทศกาลกินเจนี่แหละที่กำลังจะถึงนี้ในสวนป่านาบุญอันนี้ยกตัวอย่างเป็นโมเดลเล็กๆนะคะเผื่อพี่น้องจะได้เห็นภาพสวนป่านาบุญ3ที่เราอยู่ที่คลอง3ปทุมธานีเราจะมีการจัดเทศกาลกินเจโดยการที่บอกว่าเราปลูกอยู่ปลูกกินเป็นผักไร้สารพิษนะที่เราออกมาเนี่ยหนึ่งเราทำในการที่เรากินอยู่แล้วนะในขณะเดียวกันเนี่ยเรานำเสนอสิ่งดีๆให้กับพี่น้องประชาชนได้เข้ามาสัมผัสอาหารที่เป็นอาหารสุขภาพแล้วไร้สารพิษด้วยแต่เนี่ยปกติลำพังเนี่ยเราปลูกอยู่ปลูกกินของเราเองเนี่ยบางทีมันไม่พอนะแค่เรากินกันเองก็ไม่พอ
อ่า ครับ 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 อืมอืม
แต่สิ่งที่ทำไมเราถึงจะแบ่งปันให้กับพี่น้องได้เพราะอะไรรู้ไหมฮะ
เพราะอะไรครับ
เพราะว่าเรามีเครือข่ายที่เป็นมิตรดีไง
อ๋อใช่ใช่
เห็นไหมพี่น้องเรามีเครือข่ายที่เป็นมิตรดีเนี่ยเขาก็แต่ละบ้านก็ปลูกพืชผักไร้สารพิษแล้วเราก็วางใจด้วยเพราะว่าเขาจะต้องไม่ใส่สารเคมีให้เรากินแน่ๆเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เอามาร่วมบุญกับเราเห็นไหมฮะแล้วก็ออกมาให้กับพี่น้องเหมือนเมื่อสักครู่นี้เนี่ยก่อนจะมาที่นี่นะคะก็กลับไปแวะไปบ้านไปตัดผักที่บ้านก่อนแล้วเดี๋ยวเพื่อที่จะไปส่งสวนสาเหมือนกันเพราะว่าพอเราปลูกไปปุ๊บเยอะๆเนี่ยกินคนเดียวไม่หมดไงพอกินคนเดียวไม่หมดปุ๊บเนี่ยเราก็สามารถที่จะตัดมาแบ่งปันให้กับพี่น้องประชาชนหรือว่า
อ่า อ่า ครับ
พี่น้องในครัวเรือนของเราได้รับประทานนี่แหละค่ะคืออธิปไตยของอาหารความมั่นคงที่เราเลือกได้แล้วมันจะไปจากอาหารแล้วมันจะไปถึงสุขภาพยังไง
อ่า
เห็นไหมฮะเพราะถ้าเรากินอาหารที่ดีเรากินอาหารที่มันไม่มีพิษ
ไร้สารพิษ
ไร้สารพิษนะคะพี่น้องเราก็จะมีอธิปไตยทางด้านสุขภาพ
อ่า
เพราะว่าเราไม่ต้องไปหาหมอเราไม่ต้องป่วยใช่ไหมเราถึงเราป่วยเล็กๆน้อยๆเราก็ยังดูแลตัวเองได้
ครับ
ด้วยอาหารก็คือเราใช้อาหารให้เป็นยานี่ไงอันนี้คือความสำคัญนะเพราะบางทีเนี่ยคิดดูสิคะว่าณตอนนี้ถามว่า ลองหันกลับไปดูที่รัฐบาลเนาะโครงการที่บอกต่างๆเนี่ยกลายเป็นว่าเป็นโครงการที่มันเป็นภาระเยอะมากเพราะว่าอะไรพี่น้องประชาชนไม่สามารถพึ่งพาตนเองทางด้านสุขภาพ
อืม
ไม่สามารถพึ่งพาตนเองทางด้านอาหารได้เห็นไหมฮะ30
ครับ
บาทรักษาทุกโรคแต่ไม่มีเงินจ่ายให้กับโรงพยาบาล
อืม
โรงพยาบาลกำลังจะตายกันอยู่แล้วเนี่ย
มันกระทบกันเลยนะว่ากระทรวงเกษตรและสหกรณ์เนี่ยไม่ได้มาเน้นเรื่องของการทำอาหารที่ไร้สารพิษใช่ไหมมั่นก็ไปกระทบกับเรื่องสุขภาพก็ไปหนักสาธารณสุข
เยอะมาก ใช ถูกต้องเห็นไหมคะนี่คือจากเรื่องโมเดลเล็กๆนะคะพี่น้อง
เออ
และถ้าคิดดูเสียว่า ทางเป็นโมเดลใหญ่ๆแล้วทุกคน พร้อมใจกันปลูกไร้สารพิษหมดเนี่ยคิดดูประชาชนคนไทยจะแข็งแรงไหมคะพี่น้อง แข็งแรงใช่ไหมและคิดดูถ้าเกิดว่ามีแต่สารพิษหมดเลยป่วยไหมคะพี่น้อง นี่เห็นไหมเป็นโมเดลเล็กๆว่าจุดเนี่ย
พี่น้องประชาชนอาจจะกลัวว่าเดี๋ยวหมอพยาบาลจะตกงานมั้งเลยไม่อยากแข็งแรง
โอ้เขาอาจจะขอบคุณก็ได้นะทุกวันนี้เนี่ยวันนั้นพาแม่ไปหาหมอที่โรงพยาบาล